สวัสดีวัน
เออ
สวัสดีจ้า
นิสัยอ่ะ
วันนี้
สันดานไม่ดีเลย
สวัสดี จ้า วันนี้เราจะมา
นี่ครับพอชาวบ้านเขาฟังทหารชี้แจงแบบนี้เนี่ยโอ้
เออ
วันช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเท่าไหร่เพราะ
โหยกมือไหว้ ขอบคุณ แล้วก็เปิดเผยความในใจว่าดีใจ
เออนั่นแหละ
ติด
มาก
ก็ของ
เรียน
ที่
เป็นนะคิด
ขี้
กำลังใจ
ว่าคนอื่นก็จะ
เกียจ
เหลือเกิน
เป็นเหมือนเจ้าของ
ทุกอย่างมันใกล้ความเป็นจริงแล้ว
ติดเรียนบ้างเอ่ย
ที่นี่
ใกล้ความเป็นจริงก็
ขี้เกียจบ้าง
เออที่เลยไปดูไอ้
คือได้กลับไปที่
เอ่ย
นี่ก็ดา
ของตัวเองแล้ว
ไม่มีเวลา
เผื่อไหนหน่อย
อยากกลับไปดูที่นา
ติดเกม
กล่าวขอบคุณทหารทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ
แค่นี้แหละ เราไม่รู้ว่า
ขณะที่ชาวบ้านอีกท่านหนึ่งครับชื่อว่าคุณทองหล่อคำ
จะพูดอะไรต่อแล้ว
เห็นบอกว่าเขาบอกเลยเปลี่ยน
รำอายุ 68 ปี
แต่
สถานที่
ก็เป็นเจ้าของที่ดินทำกินแปลง
เรา
เออ
ที่
ช่วงนี้เราไม่ค่อยลงคลิป
เหมือนกับว่าหมอพรมอ่ะ
188พาสื่อไปดูบ้านพักใน
ครูพรมน่ะบอกว่า
ทุก
บ้านหนอง
เปลี่ยนสถาน
คนช่วย
หญ้าแก้ว
ที่เลยจาก
กดติดตามกด
ที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า 30
เปลี่ยนมาเป็นไอ้เขต
หัวใจ
ปี
กระดาเลยดิ
พิมพ์อะไรหน่อยได้ไหม
คุณทองหล่อเล่าว่าที่ดิน 14ไร่
ที่ชอบฟังอ่ะเออ
ถูกทหารกัมพูชายึดไป
เราขอแค่อย่างเดียวคือ
ทำเข้าไปทำมาหากินไม่ได้
กดติดตามกด
พอทำกินไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่บ้านหลังนี้ไปทำไม
แค่ สองสามอย่างอะ กดติดตาม
ก็เลยย้ายไปอยู่ข้ามจังหวัดไปอยู่บุรีรัมย์เลยนะ
กดไลค์ กดติดตาม กดไลค์ให้หน่อย
จากสระแก้วนะ ย้ายภาคเลย
ได้ไหม
ไปอยู่บุรีรัมย์ ผมว่าดีใจมากสิ่งที่รอคอยใกล้จะเป็นจริงแล้ว
ได้ไหม ทุกคน เราขอแค่นี้จริงๆ
ตลอดระยะเวลากว่า 30ปี
เราไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
ยังไม่เคยเข้าไปใช้ประโยชน์ในที่ดินของตัวเองเลย
อืม
หลังจากทหารยึดพื้นที่มาได้และเคลียร์ทุ่นระเบิดจนปลอดภัยเดี๋ยวตนจะย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านหนองหญ้าแก้ว
อืม เครื่องดื่ม
ทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์ได้
ที่เหลือก็เป็นเครื่องดื่ม
โอ้ยก็มาแล้วเนาะ
ไหม
มาจังได มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสิเนาะ ผม แต่มันกับมึงนี่มึง มันก็กัน
อืม
แล้วถ้าจะถามอะไร แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวแตกแล้วเนาะ
ถ้าอยากถามอะไรก็ถามมาในคลิป
รู้สึกว่า
มาก่อนแล้วแบบเฮ็ดนาเนาะ
นี้ได้เลยนะ
อย่าคิด
เดี๋ยวจะตอบ
เฮ็ดนาเพิ่นก็ปล่อยแล้วละท่านเด้
ทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเยอะเกินไป
อันนี้มันสิทำได้
เออ
เดี๋ยวจะแบ่ง
ที่เขาได้บ่
ก็ที่เกิดประมาณสัก 80พอ
EP เดี๋ยวจะแบ่ง EP นะ
ที่เราเฮ็ดนะแต่เวลามันแบบเขาก็ปล่อยเนาะแต่มัน
อืม
ได้ โอ้ยบ่แล้วเฮ็ดให้เป็นเรื่องได้
บ๊ายบายนะทุกคน
สิบเออเอาแค่ 80ก็พอ
เรามาแค่จะมาบอกเฉยๆนะ
อืม